Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะ เราอยู่ด้วยกันค่ะวันนี้วันอังคารนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับ EFM 94 ซึ่งไม่แน่ใจว่าเลข 94 จะไปขึ้นอยู่ที่งวดวันที่ 16 นี้หรือเปล่า
<laughs> ความหวังของเรามาอีกแล้ว
การลงทุนระยะสั้น
ครับ
แต่ความช้ำใจระยะ
ก็19 วันนั่นนะ
ยาว ระยะมันยาวกว่ากันเหลือเกินนะคะ
ครับ
เราต้องเร่งแล้วค่ะคุณผู้ฟัง เร่งผลิตความฝันกันแล้วค่ะ เร่งขูดเร่งอะไร ล่าสุดอ่ะมันมีคนเอาเนี่ยมาลงรูปของต่างประเทศอ่ะ ที่นิวยอร์กที่ไหนเนี่ย คือ ต้นไม้อ่ะมันมีเปลือกไม้ใช่ป่ะ
อือหือ
คุณได้เห็นหรือยังมันมีเปลือกไม้
อืม
แล้วถ้ามองไกลๆอ่ะ มันดูเหมือนรูปผู้หญิงเลยอ่ะ มันดูเป็นรูปผู้หญิงเลยนะ ประมาณนึงอ่ะ คือเดี๋ยวอ้ำเปิดให้กวงดูแต่อ้ำอยากให้คุณผู้ฟังดูแต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อือหือ
คืออ้ำกำลังจะเล่าอย่างนี้ว่า เวลาที่เรามีคนบอกว่าเฮ้ยมองเมฆอันนั้นดิ
อืม
เหมือนอันนี้ป่ะเฮ้ยมองตรงนี้ดิมันเหมือนอันนี้ป่ะ บางทีอ่ะถ้าไม่มีคนไกด์เราก่อนด้วยแคปชั่นหรือคำพูดอ่ะ
อืม อืม
บางทีเราก็มองไม่ออกป่ะ เพราะจินตนาการของคนมันมาจากกรอบประสบการณ์ที่แตกต่างกันถูกไหม
อืม อือหือ
มันไม่ได้แปลว่าเห็นเหมือนกันป่ะ
ถูกครับ
แต่บางทีเราจำเป็นต้องเห็นเหมือน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราดูตกยุค
<laughs> ไม่เข้าพวก
ใช่ไหมเราอาจจะดูแบบแตกต่าง
อืม
เพราะและเดี๋ยวนี้มันพอมันเป็นรูปถ่ายมันเป็นไปได้ว่า เอ๊ะมันมองด้วยภาพที่นำเสนอด้วยมุมอะ มุมมันอาจจะทำให้ดูเป็นพี่กวงดูว่าเป็นอะไร
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่
อันนี้มีความเหมือนไหม มันเหมือนผู้หญิงยืนห้อยอยู่แบบว่า
อืม
แล้วเขาเรียก white lady
อืม
อ่ะเนี่ยมันมีอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้เราก็เอาต้องบอกว่าเอามาเครดิตมาจากทาง Twitter นะคะ
ครับ
ของคุณหนึ่งคนน่ะ ไม่รู้จะอ่านชื่อว่าอะไรเป็นตัวรหัสเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
นะคะ ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าไม่มีคนมาหินเราก่อนเราจะรู้เราจะมองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถูกไหมคะ
อืมอืม
การรับรู้ด้วยกรอบของสังคมบางทีมันก็น่าสนใจนะ บางที เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาสังคมกลุ่มใหญ่ที่เห็นเหมือนกันไม่ได้แปลว่าถูกทั้งหมดปะ
ใช่ครับ
บางครั้งสังคมที่เห็นในกลุ่มหนึ่งเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องถูกของเขา
อืม
แต่อาจจะไม่ได้ถูก ของ เราก็ได้
อืม
แล้วบางทีการที่เราเป็นคนกลุ่มน้อย แล้วทำสิ่งที่ถูกแล้วเรารู้สึกว่าทำไมคนหมู่มากเขาเป็นงั้น จนเราเอ๊ะตัวเองว่าเฮ้ยหรือเราผิดวะบางทีเราก็ต้องมั่นคงและหนักแน่นเหมือนกันนะคะ ในบางสังคมมันก็มีการอ่อนไหวและไหลตามกันเพื่อเอาตัวรอดก็มีหรือความรู้ผิดหรือรู้ไม่ทะลุมันก็มีเหมือนกันนะพี่กวง
ใช่ครับ
มันก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ อย่างเราดูกอรี่อย่างเงี้ย
อืม
เราจะไม่ spoil ตอนจบ
อ่าอ่าครับ
เราจะไม่ spoil อะไร
อืม
แต่ถามว่า มันคือ ลึกๆสำหรับอ้อมมันอันนี้ในมุมอ้อมนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังปักธงไว้แล้วว่าเราจะเห็นต่างกันเรา รบกวนพักหูไว้ก่อน
อืมอืม
คือไอ้เรื่องการแก้แค้นก็เรื่องหนึ่ง
อืม
แต่การพบปะและได้เจอกับคนที่ช่างพอดีกับเราเหลือเกินอ่ะ
อืม
มันดูโคตรซินเดอเรลล่าเลยอ่ะ
อืม
ใช่ปะเพราะว่าผู้หญิงต้องบอกว่าอยู่ในสังคมที่
มาก
ไม่ได้บอกว่าเป็นชนชั้น อีลีท
อืม
และไม่ได้เป็นชนชั้นสะดวกสบาย
อืม
ค่อนไปในทางสู้ตัวเองลำบากสู้
ใช่ครับใช่ครับ
ฝ่าฟันมาแต่เขาทำได้ดีเขามีความเก่งแล้วเขามีความสู้เรื่องอาฆาตไม่ต้องพูดถึง
อืม อืม
เตาะเอาไว้ แต่ประเด็นคือ เพราะมันแต่ในขณะที่ฝั่งชายอ่ะ คือแบบ ระดับโรงพยาบาล
ใช่ระดับเจ้าของโรงพยาบาลอืม
ระดับโรงพยาบาล ถามว่ามันมีความห่างกันความต่างกัน มันก็เหมือนละครไทยเหมือนกันนะ
อืม
ที่แบบ คนนึงแบบช่างดูแบบครบถ้วนจนขนาดเราเป็นคนดูยังรู้สึกว่าเราจะเจออย่างนี้ได้ที่ไหน
อืมอืม อืมใช่ใช่
ใช่ไหม ถูกป่ะ
ใช่
แล้วมันก็มีความหวังหล่อเลี้ยงเราว่า เนี่ยซินเดอเรลล่ามันก็มีหรือพออย่างเงี้ยกลับไปดูว่าซงเฮเคียวเล่นอะไรมาก่อนหน้านั้น
อืม
Encounter
อืม
นางเล่นเป็นเจ้าของโรงแรม
อืม
เป็นเจ้าของโรงแรมใช่ไหมใหญ่โตหรูหราเหมือนกันแล้วเป็นลูกนักการเมือง ชีวิตดี
ครับ
พบรักโดยบังเอิญกับพระเอกที่เป็นลูกร้านขายผลไม้อย่างเงี้ย
อืมอืม
สำหรับว่ามันก็มองว่ามันเป็นโครงเดียวกันเป็นซินเดอเรลล่าฝั่งชาย
อืมอืม
แล้วก็รักมั่น
อืม
ยึดมั่นแล้วก็ได้กันแบบหมายถึงว่าได้คบเป็นแฟนกันอะ
อืม อืม
ชีวิตจริงมันง่ายอย่างนั้นเนาะ ที่จะเจอ ความต่างกันมันมีนะ
มันมีใช่มันมีจริงๆอืม
มันมีแต่มันแร
อืม
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
มันมีนะไม่เถียง
มันไม่ใช่แค่มันทุกวันนี้การแต่งงานมันกลายไม่ใช่เรื่องของคนสองคนไปแล้วในบางครอบครัวนะครับอืมอืม
แต่ถามว่ามันมีโอกาสไหมที่จะได้เจอแบบแล้วเรามีชุดความหวังอยู่ว่า
อืม
จะมีใครสักคนหนึ่งที่รักเราจริงในสิ่งที่เราเป็น
อืมใช่
มันอันนั้นมันพื้นฐานเราหวังอยู่แล้วแต่ใครสักคนไหมที่รักเราจริงในสิ่งที่เราเป็นโดยที่เขามีครบมาที่แบบถูกใจเรานะ
อืม ใช่ ถูก
ไม่ได้ถูกใจสังคมนะ
อืม
ถูกใจเรา ในแง่ทุกแง่อย่างเงี้ย
อืมพร้อม support ทุกสิ่ง
โอ้โหมัน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
เอาจริงนี่ก็ตามกลับไปดูแล้วไม่เคยดู Descendants อะไอเรื่องนั้นอะ
อืม
ไอเรื่องที่เขาเป็นทหารกับเป็นคุณหมอ
อ่าใช่ Descendants of the Sun อืม
ใช่ไหม
อืม
อันนั้นถามว่าเขาก็มาจากคล้ายกันคือครอบครัวคนธรรมดา
อืม
ที่คนหนึ่งเรียนเก่งเป็นหมอ
อืม
อีกคนมีความสามารถเป็นซูเปอร์ทหาร
ใช่ครับอืม
มันแบบ พอดี
อืม
ใช่ป่ะ มันหายากป่ะแล้วมันเป็นแบบแล้วมันเป็นภาพสวยงามของโหหมอมันก็เท่อย่างเงี้ย
อืม
ทหารก็เท่อย่างเงี้ยแล้วแบบพอเจอกันมันพอดี
อืม
เราหางี้ได้ที่ไหน เอาพอมันดูไปมันก็รู้สึกว่าเนี่ยละครจริงๆจะเป็นละครชาติไหนอ่ะมันก็มีความแตกต่างที่ตกข่วงหลุมรักกันได้
ใช่
ให้มันมีความหวังในทีใช่ไหม
ใช่ใช่ขายภาพอ่ะพูดง่ายๆว่าขายภาพฝันบางอย่างให้คนดูอ่ะ
มันจะรู้สึกได้
อืมมันจะรู้สึกว่าโอ้โหฉันอยากเจอแบบนี้บ้างจังอะไรอย่างนี้อืม
มัน ใช่ไหมแต่ว่าในรายละเอียดเอาว่ามันก็เอาจริงๆมันก็คงไม่ได้ง่ายว่าใครจะเจอนะคะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเฮ้ย
ใช่ครับ อืม
มันจะไม่มีโอกาส เอาเป็นว่าถ้าเราได้เจอใครสักคนน่ะไม่ว่าเขาเป็นใครอ่ะเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราในทุกสถานการณ์น่ะ
อืม
เอาจริงๆก็น่าเก็บไว้มันไม่ผิดถ้าเราจะเลือกคนที่รวยถ้ามีโอกาส
ครับ
แต่มันไม่ได้การันตีว่ารวยเท่ากับความสุข
อืม
แต่มันก็กลับไปอีก คุณมองว่าความสุขแปลว่าอะไร
อืม
แต่ละคนให้ค่าความสุขไม่เหมือนกันเราจะไปบอกความสุขเขาผิดก็ไม่ได้
อืม
จะไปบอกว่าความสุขของฉันยั่งยืนและแน่นอนกว่า ทะเลาะกันไปเปล่าๆถูกป่ะ
ใช่ครับ
แต่แบบเอาจริงพอดูแล้วมันก็เห็นชัดอยู่เหมือนกันว่า
อืม
มันก็ ความต่างทางสถานะทางสังคมมันก็เป็นชุดซินเดอเรลล่าความคิดที่มันจะทำให้เราแบบหล่อเลี้ยงว่าแบบมีโอกาสว่ะ เอาจริงนี่ดูคนก็แบบว่าชอบพระเอกอะเนาะกอรี่
ใช่ครับ
และคนจำนวนอีกเยอะเลยชอบท่านประธาน
อืม
นี่เอียงไปทางท่านประธานนะ
ไม่ฝึกเล่นหมากล้อม
โอ้ย เอาโอ้ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่หมากล้อมปะ
อาจจะไปหา
ปัญหาเนี่ยไปเจอท่านประธานอย่างนี้ได้ที่ไหนก่อนอะไรแบบเนี้ยนึกออกว่า
ไปไหน
คือทำว่าดูไปอ่ะมันก็มีความรู้สึกว่าแบบ ถามว่าเรามีความหวังไหมว่าเราจะเจอใครสักคนหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ๋อไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่มันก็มีความอยากเจอนะ
อืมครับ
ถ้าเราดูตอนที่เราเด็กกว่านี้เราอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะได้เจอว่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
แต่มันจะไปจัดฉากเหรอ
อืมจะไปเดินแถวไหนถึงจะเจออะไรอย่างเงี้ยนะ
ต้องไปใช่ไหมอ่ะ
อืมอืม
มันไม่ใช่ง่ายแต่ถามว่ามันมีไหมในสังคมที่จัดฉากให้ตัวเองได้เจอกันมีบางคนเซตให้ตัวเองได้มีโอกาสเจอกับใครและทำเหมือนบังเอิญได้นะ
อืม อืม
ฉันน่ะเคยได้ยินมาอย่าว่าเรียกว่าเคยได้ยินเลย
อืม
เรียกว่าฉันรู้จักเลยดีกว่า เซตฉากให้ตัวเองได้เจอกับใครแล้วเป็นแบบว้ายไม่น่าเชื่อจะได้เจอกันเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เป็นดาราด้วยนะ คนธรรมดาเนี่ยแหละ เนอะป่ะ มันก็ไม่แน่มันก็มีวิธีเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เจอใครสักคนนะคะคุณผู้ฟัง ในความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่ เพื่อนพี่น้อง ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณในสถานการณ์ที่แบบ เขาจับมือไปกับคุณได้อะ เวลาเราไม่น่ารักแล้วเขากล้าเตือน เวลาที่เราดีแล้วเขาเห็นแล้วเขาชื่นชม หรือเวลาที่เราเหนื่อยแล้วเขา support อะเก็บคนคนนั้นไว้ให้ดีจริงๆพี่กวงว่าไหม
ครับจริงครับ
เก็บคนคนนั้นไว้และในขณะเดียวกันเราก็เป็นคนคนนั้นให้กับเขาให้ได้ และเราก็เป็นคนคนนั้นให้กับตัวเองให้ได้บางทีไม่ต้องรอให้ใครมาเตือนเราว่าเราไม่น่ารักแต่ถ้าเราบอกตัวเองได้ มันจะเป็นวันที่เรามีโอกาสได้แก้ไขได้เร็ว และไม่ต้องแบบ เขินอายกับใครอะแต่การยอมรับกับตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่ถ้าทำได้คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและมีความสุขมากกว่าใครค่ะ